12ถูกนะแบงค์500นี่
ตรงนะครับ
แบงค์500 แบงค์9กไก่5282674ถูกนะนี่นะ
โอเค ตรงนะครับ
โอเคครบทุกใบถูกต้องในใบตรงนี้นะโอเค
โอเค
ปคม.เปิด2ยุทธการทลายเครือข่ายซ้อเจี๊ยวพิทักษ์กระต่ายป่ากวาดล้างค้ากามเด็กจับนายหน้าพร้อมลูกค้า6ราย ท่านผู้ชมครับไปที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับพลตำรวจตรีสารุตแขวงโสภาผู้บังคับการปคม.พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับร่วมกันแถลงข่าวจับกุมขบวนการค้ากามเด็กจำนวน2ขบวนการด้วยกันครับสามารถจับกุมผู้ต้องหารวม6รายคดีแรกเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการ2กองบังคับการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับก็ได้เปิดยุทธการทลายเครือข่ายซ้อเจี๊ยวนำเด็กอายุ 13 ปีนะครับค้ากามผ่านสื่อออนไลน์จับกลุ่มนายชยดลหรือเอสนายสุกีหรือซ้อเจี๊ยวพร้อมของกลางธนบัตรล่อซื้อจำนวน 3,000 บาทโทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่องถุงยางอนามัย 2 ชิ้นการจับกลุ่มในครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเดือนกันยายน 2565 ที่ผ่านมานะครับได้พบบัญชี Twitter ชื่อว่าคนจังลายโพสต์จัดหาค้าบริการทางเพศเด็กหญิงและเด็กชายในราคา 1,500 บาทถึง 2,000 บาทต่อมาได้ส่งสายล่อซื้อเด็กจำนวน 2 คนโดยนัดหมายให้นำเด็กมาส่งที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมนายชยดลพร้อมกับให้การช่วยเหลือเหยื่อทั้งสองรายระหว่างที่กำลังซักถามเหยื่อทั้งสองรายอยู่นายสุกรีหรือซ้อเจี๊ยวหัวหน้าขบวนการโทรศัพท์ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อทวงถามเงินค่าส่วนแบ่งเจ้าหน้าที่จึงซ้อนแผนจับกุมนายสุกรีได้ที่บริเวณร้านอาหารภายในตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีทั้งสองคนให้การรับสารภาพโดยนายสุกรียอมรับว่าเป็นผู้จัดหาเด็กมาขายบริการจะได้รับส่วนแบ่งจากการขายบริการเด็กทางเพศคนละ200 บาทส่วนนายชยดลหรือเอสจะทำหน้าที่เป็นนายหน้าติดต่อให้กับผู้ซื้อบริการส่งเด็กให้แก่ผู้ซื้อ
ซึ่งกลุ่มผู้ซื้อจำนวน3รายเนี่ย ก็เป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนพฤติการการ ล่อซื้อครั้งนี้นะครับปฏิบัติการครั้งนี้ นายหน้าเนี่ยจากการสอบสวนนายหน้าแล้วว่าการนำเด็กมาเพื่อค้าประเวณีเนี่ยตนเองเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนแบ่ง แค่ ไม่ จำนวนแค่เล็กน้อยนะครับไม่กี่ร้อยบาทแต่ว่ามีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการ เพื่อหาเงินมาเพื่อใช้ในการดำรงชีพนะครับ ส่วนที่เหลือก็ทางกอง3เราจะทำการขยายผลถึงกลุ่มผู้ซื้อกลุ่มต่างๆอีก และเชื่อว่ากลุ่มผู้ค้ายังคงหลงเหลืออยู่ครับในพื้นที่นี้ครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาหมายจับนางสุพัชรินต่อมาได้ออกหมายจับกลุ่มผู้ซื้อบริการอีก3คนจากการสอบสวนนางสุพัชรินยอมรับว่าเป็นนายหน้าจัดหาเด็กให้แก่ผู้ซื้อบริการจัดทำมาประมาณ 5-6 เดือนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวโดยจะได้รับค่าตอบแทนจากการติดต่อ 300-500 บาทต่อครั้งเช่นเดียวกันกับกลุ่มผู้ซื้อบริการทั้ง3คนที่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยใช้บริการทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีจริงเบื้องต้นจึงส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนไปดำเนินคดีต่อไป